โลหิตทำนาย ได้ใจความว่าเป็นนิมิตหมายอันดี อาจจะเป็นพระบรมธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดงปาฏิหาริย์ให้พระองค์เห็น และมีความเห็นตรงกันว่า เห็นควรจะสร้างพระพุทธรูปณพื้นที่บริเวณนี้เพื่อให้เป็นพุทธบูชา พญาเลอไทยจึงมีรับสั่งให้สร้างพระพุทธไสยาสน์ และให้ป่าวประกาศให้ชาวบ้านมาร่วมกันสร้างมหาบุญครั้งนี้ ได้มีศรัทธามากมายมาร่วมกันสร้าง โดยใช้เวลาหกเดือนจึงแล้วเสร็จ ทรงถวายพระนามว่าพระพุทธไสยาสน์ลือไทยนฤมิต หลังการเสื่อมอำนาจของอาณาจักรสุโขทัย ที่แห่งนี้ก็ขาดการทนุบำรุง จึงเกิดการชำรุดทรุดโทรม ในช่วงต้นของอยุธยา เกิดสงครามเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง สิ่งปลูกสร้างของวัดได้ถูกทำลายลง แม้องค์พระจะไม่ถูกทำลาย แต่ก็ถูกทิ้งร้างอยู่หลายร้อยปี จนถึงสมัยอยุธยาตอนปลาย ได้มีข้าราชการท่านหนึ่งมีนามว่าขุนอินทประมูล มีหน้าที่เก็บภาษีอากรส่วยต่างๆ ให้แก่วังหลวงในสมัยของพ่ออยู่หัวบรมโกศ เป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ถือศีลเข้าวัดอยู่เป็นนิจ พอถึงวัยชราจึงรวบรวมเงินที่ตนเองสะสมมาทั้งชีวิต เพื่อมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เมื่อเห็นว่าพระนอนชำรุดทรุดโทรมไปมาก จึงจะบูรณะซ่อมแซมเสียใหม่ พร้อมจะสร้างถาวรวัตถุให้เป็นบุญกุศลใหญ่สู่ภพชาติหน้า เมื่อชาวบ้านรับรู้ความ